โอ้จัก <laughs> ครับก็กับสวัสดีนะครับมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอกับเยาฟิชชิ่งชาแนลเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่หมาย เก่านะครับมานานแล้วนะครับหมายนี้นะครับผมนะครับ ประมาณ1 เดือนได้นะครับวันนี้ ก็จะกลับมาเล่นอีกนะครับผมว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับผมนะครับ คันที่ผมใช้วันนี้นะครับก็จะเป็นคันระยะ3นะครับผมนะครับ คันระยะ3นะครับ ตกระยะ3นะครับ ทุ่นที่ผมใช้ก็จะเป็นทุ่นขนเม่น เหมือนเดิมนะครับผมนะครับ ทุ่นขนเม่นนะครับสนใจก็ติดต่อทางแฟนเพจหรือว่า Facebook เยาฟิชชิ่งก็ได้นะครับผมนะครับดอกละ100 บาทนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้ผมจะตกเป็น balance นะครับ ตั้ง5ตก2นะครับผมนะครับเป็น balance นะครับอาการทุ่น balance ของผมจะดีไหมนะครับก็ติดตามนะครับ ทุ่นขนเม่นของผมก็จะเป็นหางตันนะครับผมนะครับหางตันนะครับหลายๆคนถามหานะครับผมนะครับก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับดอกละ100 บาทนะครับผม งานสวยโดนใจแน่นอนนะครับคุ้มกับราคานะครับในยุคโควิดนี้นะครับที่หาเงินยากๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะครับ เหยื่อที่ผมใช้ก็จะเป็นเหยื่อคิงไซส์เหมือนเดิมนะครับผมนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผม นี่นะครับ ฝากไว้ด้วยเด้อนะครับ ยังไงก็ไปรับชมกันเลยนะครับผมนะครับเห็นจ้องข้างหลังนี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่ใครนะครับโปรแสนนะครับแอบอยู่ข้างๆผมนะครับไม่ให้ตกด้วยนะครับวันนี้นะครับ นั่งใกล้โปรแสนไม่ได้นะครับเตี๋ยวตลอดครับปลาไม่กินนะครับ ยังไงก็ไปชมกันครับ นั่นครับเห็นไหมครับเห็นไหม แต่แนว <laughs> นะครับ อากาศก็ร้อนอบอ้าวนะครับ สิหมานบ่เนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ปูแสนวัดไปแล้วครับ หลุดนะครับ <laughs> โอ้ โอ้ย ขึ้นง่าไม้ <laughs> บาดแห้งโพด <laughs> เดิน สิให้กูวัดจะได้กินแนวนี้ โอ้ย ปากกานะครับ โอ้ย ปากกาก็กินโหดว่าสัน <laughs> ทำไมมึงไม่กินแล้วก็ลูดตืดลงสวยๆทำไมมึงแงกแงกแงก ปลาเทพปลาเทพ เจอปลาเทพเข้าให้แล้วก็ <laughs> หากินยากทุกวัน อู้ อิหยังวะ <laughs> โปรแสนเหงาครับ <laughs> แต่ว่าผมก็พอได้วัดอยู่นะครับ แต่ว่าทางโปรแสนเหงา สงสัยจะมานอนนะครับ โปรแสน เดิน ปากกาอีกแล้ว <laughs> อุ้ย อุ้ย ปู่แสน มาต่อแนวตักให้เนี่ย มาต่อแนวตักให้เนี่ย กล้องดับครับ กล้องดับ <laughs> กล้องดับ โอ้ย นั่งเหงาจนกล้องดับ โอ้ ของอีหยังปู่แสน โอ้ย มากิน มากินยามเงียบๆ
อันนี้ซื่อเด้ ก็สิไปบ่ได้ ตักมา มา
โอ้
มาอีก มาอีก
โอ้ย มากิน มากินจนกล้องดับ เอ้า
นี่ขโมย
โอ้ เอ้ย โอ้ย โอ้ย ตัก <laughs> เอา ลอยแล้ว สวน
อยู่แล้วครับ อยู่แล้ว
โอ้ย ขอบคุณโปรแสนมากๆ เลยนะครับ
ยี่สกน้อย
โอ้ย จะนอนหลับ โอ้ย เงียบ นะครับกล้องดับนะครับ <laughs> ทิ้งไปนานมากเลยนะครับ ประมาณ3 ชั่วโมงได้นะครับผมนะครับ ก็มีไซส์อยู่นะครับ <laughs> นะครับ คิดว่า จะไม่เข้าแล้วนะครับ ว่ากะว่าจะกลับแล้วนะครับ กับโปรเสียนดันมาเข้านะครับ <laughs> นะครับ ตามกันต่อนะครับ นะครับ คิดว่า <laughs> จะแห้วซะแล้วนะครับวันนี้ <laughs> คิดว่าจะแห้วซะแล้วนะครับ ดีนะครับที่มากับโปรแสนถ้ามาคนเดียวสงสัยจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ประกอบคันสวิงไว้นะครับ <laughs> กล้องก็ดับนะครับ รอนานมากนะครับ ตามกันต่อนะครับ ตอกแห้งๆเนี่ยก็บ่ ปลาเล็กบ่ โอ้โปแสนคือได้ตัวใหญ่แท้ <laughs> โอ้ยปลากาอีกแล้ว มันหมานครับมันหมาน ก็แบบนี้แหละครับหมายนานๆมาทีนะครับ <laughs> นั่งจนหลับ <laughs> ปากกาอีกแล้ว <laughs> โอ้ย หามันขาดจะเก่าหมด <laughs> นะครับ ก็เหมือนอย่างว่าแหละครับ ถ้าไปนั่งใกล้โปรแสนก็แห้วนะครับ <laughs> ต้องห่างๆกันไว้อย่างนี้นะครับ ก็พอได้วัดอยู่นะครับ เพราะรัศมีมันของโปรแสนนี่หงำผมนะครับ <laughs> แต่ยักโต้แต่ยักโต้ <laughs> นะครับ วันนี้ปลาก็กินอืดนะครับ กินอืดกินช้านะครับผม <laughs> นะครับ แบตก็หมดด้วยนะครับ <laughs> อะไรต่อมีอะไรนะครับ เข้ากันไปหมดนะครับ วันนี้นะครับ ก็ไปชมผลงานกันนะครับผมนะครับ นี่นะครับผลงานนะครับโอ้ยนะครับก็ มีไซส์สวยๆมาให้อยู่นะครับ วันนี้นะครับกับปลากาเล็กๆนะครับ ผมนะครับ เก็บหมดนะครับ ไม่ปล่อยนะครับ ตัวเล็กนะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงออกตลาดยากนะครับ ผมก็ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ <laughs> นะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับเยาฟิชชิ่งนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ